สวัสดีครับ มาพบกับ TKrangers นะครับ เมื่อวานหลังจากที่ผมทำคลิป collabo ไปเนี่ย ก็มีน้องๆถามเข้ามาเยอะแยะเลยนะครับว่าพี่ผมมาไม่ทัน Ranger ตัวนี้ช่วยรีวิวให้หน่อย อยากจะเห็นความเจ๋งความโหดของมันนะครับอ่ะขอมาก็จัดไปนะครับ เจ้า บราวน์ซิลเวอร์เลออสนะครับ เป็น Ranger collabo กับ Monster Hunter นะครับในสมัยนั้นเนี่ยยังไม่ได้ใช้ศัพท์คำว่า collabo นะยังไม่ได้ใช้ศัพท์คำว่า collaboration ครับยังใช้คำว่า crossover อยู่เลยนะครับ Ranger ตัวนี้นะครับเป็น Ranger ประจำเดือนสิงหาคมปี 2558 นะครับก็ 3 ปีนิดๆนะก็มานานมากนะครับแล้วก็หายเงียบกริบเลยนะครับเป็น Ranger ที่ออกแบบสวยงามมากนะครับแล้วก็เป็น Ranger ที่โหดเลยล่ะในสมัยนั้นนะครับอ่ะผมไปดูข้อมูลมาแล้ว Capcom ยังถือลิขสิทธิ์ของ Monster Hunter อยู่นะครับซึ่ง Capcom เนี่ยนำเกมมา collabo กับ Ranger 4 เกมแล้วนะครับ 5 ครั้งนะก็มี Street Fighter นะครับมา 2 ครั้งนะ Street Fighter มา 2 ครั้งแล้ว แล้วก็ Ace Attorney นะครับที่เป็นทนายกับมายะนะครับแล้วก็ Mega Man นะครับแล้วก็ Monster Hunter นี่แหละก็ 4 เกมนะครับ 5 ครั้งแล้วนะครับ จะมีครั้งที่ 6 หรือเปล่าผมว่ามีโอกาสอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่า Monster Hunter เนี่ยหนังทางฮอลลีวูดที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วว่าเฮ้ยเขากำลังทำเรื่องนี้อยู่นะ Monster Hunter เนี่ยแถมโทนี่จานะครับนักแสดงบ้านเราเนี่ยนะจาพนมยีรัมเนี่ยนะครับเขาเปลี่ยนชื่อไปแล้วนะก็ได้รับแสดงในเรื่องนี้ด้วยนะครับเพียงแต่ว่า ข่าวยังไม่ได้บอกอย่างแน่ชัดว่าเป็นนักแสดงรับเชิญหรือว่าเป็นนักแสดงทางหลักนะครับอันนี้ก็ต้องมารอดูนะครับเล่นกับมิล่าโจโววิชนะครับนางเอกจาก Resident Evil นะครับผีชีวะทางนั้นเนี่ยเขาโปรโมทหนังกันอยู่แล้วทางเกมล่ะอันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันครับผมเนี่ยแอบลุ้นอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าค่อนข้างจะชื่นชอบในทางการออกแบบนะครับ โอเคมาดูกันที่ค่า status และ skill กันดีกว่า Ranger มันแบบเก่ากึกแล้วนะครับ3 ปีกว่าแล้วนะอ่ะค่าพลังชีวิตนะครับ 500,000นะครับคือเรียกได้ว่าสมัยนั้นเนี่ยเยอะสมัยนี้นี่คือแบบว่าโอ้โหน้อยนิดมากนะครับตัวนี้เป็นสายไหวพริบนะครับพลังเวทโจมตี 80,000 โอ้โหเรียกได้ว่าไม่น่าจะทำ damage ได้ในยุคปัจจุบันแล้วนะครับ ระยะโจมตี517ถือว่ายืนไกลมากนะครับในยุคนั้นเนี่ยก็น่าจะพอๆไอ หุ่นอะไรอ่ะ AT หรือเปล่าผมจำชื่อไม่ได้แล้วเป็นตัวหุ่นยนต์สีดำๆนะครับมันจะยืนไกลประมาณนี้แหละ ตัวนี้ก็ยืนไกลมากครับความเร็วในการเคลื่อนที่115ครับคือมันยืนไกลมากแป๊บเดียวก็เข้าตำแหน่งแล้วนะ Cooldown Ranger นะครับสมัยนั้นเนี่ยตัว 8 ดาวธรรมดาจะ 18 วินะครับถ้าเกิดเป็น Master ก็หั่นลงครึ่งหนึ่งเอ้ย19 วิตัวนี้ 19 วินะครับ Master หั่นลงครึ่งหนึ่งก็เหลือ 9.5 นะครับส่วนแร่ธาตุ Ranger ถือว่าไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับ 1,355 นะครับ มาดูกันที่ skill ดีกว่าครับ ตัวนี้ครับมันจะโจมตีทำ damage นะครับในกลุ่มหน้าและหลังนะครับซึ่งจะทำข้างหลังเป็นหลักนะครับแต่ว่าก็มีบางจังหวะที่อาจจะย้ายมาทำข้างหน้านะครับคือมี damage นะครับ3เท่าคือเรียกได้ว่าสมัยนั้นเนี่ยรุนแรงนะสมัยนี้นี่คงจะทำ damage อะไรไม่ได้มากนะครับจุดที่เจ๋งก็คือ stun เนี่ยแหละครับคือผมมองว่าถ้ามัน stun 3 วินะปัจจุบันก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ผมเชื่ออย่างนั้นเลยนะแต่ว่ามัน stun วิเดียวนะครับก็อาจจะไม่ค่อยจะช่วยอะไรได้มากนะครับเนี่ยครับความสามารถในการโจมตีแนวหลังนะครับคือ stun 1 วิแต่ว่า cooldown skill อ่ะมัน4 วินะครับ cooldown skill น้อยมากตัวนี้นะครับแล้วก็ stun อาจจะไม่กว้างมากแค่160 จุดนะครับแต่ว่ามันข้ามไปค่อนข้างจะไกลมากครับตัวนี้บอกได้เลยว่าข้ามไปไกลมากนะครับโอเคเดี๋ยวไปทดสอบดูกันในด่านปกตินะครับแล้วเดี๋ยวไปลองเล่น PVP ดูว่ามันพอจะเล่นได้อยู่หรือเปล่านะ มาทดสอบกันในด่านปกติดูนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างโอ้โหดูการเคลื่อนที่นะครับวิ่งแซงเจ้าสกอตเลยนะครับโอเคทำ damage ไปแล้วโอ้โหดูครับมันข้ามไปไกลมากคือเรียกได้ว่าสุดจอไปอีกฉากไปถึงอีกฉากนึงนะดูนะครับ ผมว่ามีแน่ๆนะครับประมาณสัก800 จุดแต่ damage ไม่ไหวแล้ว damage ค่อนข้างจะแย่นะครับดูนะครับมีทั้งทำ damage ในกลุ่มข้างหน้านะครับแล้วก็กลุ่มข้างหลังนะครับนี่เป็นการสุ่มนะแต่ดูครับมันข้ามไปค่อนข้างจะไกล จุดดีของตัวนี้คือ cooldown skill มัน4วินะครับค่อนข้างจะน้อยนะแต่ stun น่ะมันแค่วิเดียวเองนะคือถ้าเกิดมัน stun นานสัก3วิผมว่า PVP ปัจจุบันเนี่ยจะยังใช้การได้ดีแน่นอนเพราะว่ามันทำนี่ครับทำ stun ค่อนข้างจะถี่มากๆครับ นี่ครับแล้วก็ลึกนะครับผมว่ามี800แน่ๆแหละคือมันลึกมากจริงๆนะ แต่ว่ามันวิเดียวเองนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปทดสอบดูใน PVP ว่ามันจะช่วยทำ stun เป็นยังไงบ้างครับ โอเคมาทดสอบกันใน PVP ดูนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ Master 2 นะแต่ว่า ID รองนี่โอ้โหไปติดลมบนที่ตำนาน1แล้วนะครับคือ ID หลักเนี่ยเล่นในเครื่องเดียวกันแท้ๆนะครับแต่ว่าID หลักมันยังมีอาการกระตุกค่อนข้างจะเยอะนะครับ โอเคมาเจอกับทีมนี้ครับโอ้โหคะแนนต่ำมากแต่ผมไม่อยากจะตีทีมโหดมากนะ ID นี้มันค่อนข้างจะค้างเยอะนะครับกระตุกจนแบบว่าแทบจะค้างเลย โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้า บราวซิลเวอร์เลออสนะครับนี่ครับมาถึงก็ออก skill เลยนี่โดนครับโดนเลยครับ โดนกลุ่มหน้านะครับ ผมใช้ตัว stun แค่ตัวของทนายนะครับแต่ว่าทนายเนี่ยมัน stun เป็นรูปของนี่ครับดูครับไปโดนถึงตรงนู้นเลยนะดูครับค่อนข้างจะไกลมาก นี่ทนาย stun ไปถึงนู่นเลย โอเคบราวซิลเวอร์เลออสก็ยังทำ stun ได้ดีนะครับ เพียงแต่ว่ามันเสียแค่ว่ามันวิเดียวเองนะครับก็คือแบบกระตุกไปนิดนึงนะ โอเคพัดละดีละจะได้จบกันไวๆนะครับ หน่วงมากนะถ้าเกิดเล่นกันนานๆนะครับ ก็รอบแรกพอจะเห็นอยู่นะครับว่ามันก็ทำ stun ได้ดีอยู่ครับ เรียบร้อยครับ โอ้โหดู skill ของเจ้าโคนี่อามาเทเลสึนะครับคือโคตรจะกว้างเลยนะเป็นตัวที่แบบว่า แอบเข้าแฝงนะครับค่อนข้างจะ สุดๆครับอันนี้ผมขอคัดทีมสักนิดนึงนะเพราะว่า ต้องเล่นกับทีมที่แบบว่าอาจจะไม่แข็งมากนักเดี๋ยวมันค้างครับไม่ใช่อะไรจริงๆไอทีหลักนี่แบบว่าสู้ได้หมดแล้วนะสู้ได้หมดแล้วนะครับเพราะว่า ตัว Ranger นะครับกับอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะ ดีแล้วแต่ตอนนี้มาเจอปัญหาอาการกระตุกนะครับคือผมแอบเห็นแล้วนะครับว่า อะไรอะระบบ iOS นะครับมีการอัปเดตเวอร์ชั่นใหม่แล้วนะ 5.6.2 นะครับแต่ว่า Android ยังไม่มาเหมือน Android ยังไม่มาผมรออยู่ ว่ามันจะแก้ไขไหมคือ ID รองมันไม่เป็นอะไรเลยอ่ะอยู่ในเครื่องเดียวกันนะครับเป็นจุดที่ผมเนี่ยค่อนข้างจะแปลกใจว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นที่แผ่นหรือเปล่า เดี๋ยวดูรอบนี้ครับไม่รู้จะไหวไหมนะ เพราะว่าตัวป่วนเยอะเหลือเกินครับกลัวจะค้างนะครับนี่ครับ ตัวดาวินชีโดนทำ stun เข้าไปครับคือเหมือนมันจะสุ่มๆ stun อยู่เหมือนกันนะว่ามันจะไป stun ตรงไหนบ้างแต่ว่า stun กลุ่มหลังนี่คือผมเห็นอยู่เหมือนกันนะว่ามันไปนี่ครับไปถึงเซย่าดูนะไกลมากนะครับจุดข้างหน้าสุดกับเซย่าตรงนั้นที่โดนเนี่ย คือเซย่ากำลังวิ่งมาระหว่างทางนะครับ คือมัน stun ค่อนข้างจะ ลึกครับลึกมากไปประมาณแบบ 700-800 จุดนะครับโอ้โหรูปปันทราย รูปปันทรายแตกหน่อยอ่ะแตกแล้วแตกแล้วยิงบึ้ม บินหมดเลยครับโอเคแบบนี้ สบายแล้ว อย่ากระตุกอย่าค้างก็พอเอาแค่นั้นพอ ผมกด auto เลยดีกว่า กด auto แล้วครับระดับหนึ่งพอครับ ก็เห็นอยู่นะว่าทำ stun ได้ค่อนข้างดีนะครับพอมาใช้ร่วมกับทนายเนี่ยก็โอ้โห ร่วมกัน stun กระจุยกระจายเลยนะแล้วก็กลุ่ม stun เนี่ยทนายนี่ก็กว้างนะครับกว้างแล้วก็นานมากส่วนตัวของเจ้าบราวซิเวเลออสก็เช่นเดียวกันนะครับค่อนข้างจะลึกเลยทีเดียวครับ คือถ้าเกิดมันนานสัก2วิหรือ3วิเนี่ยผมว่ามันน่าจะเจ๋งเลยนะ ตอนนี้มันติดแค่ว่าวิเดียวครับ ดูนะครับถึงแม้ว่าจะยืนข้างหลังนะ ใจเย็นอย่าเพิ่งกระตุกมาก อย่าเพิ่งกระตุก เอาหายไปไหนแล้วเนี่ยหายไปไหนมีอยู่หรือเปล่า บินให้เห็นหน่อยนี่อยู่ครับข้างหลังอ่ะผมจะเน้นปล่อยละ นี่ครับบินกระจุยกระจายครับ ทำ stun โอ้โหแต่อีกฝั่งหนึ่งมันมีซันกิฟนะครับมันก็จะค่อนข้างจะ ป่วนนะครับเป็นตัวที่ผมไม่ชอบมากเลยมันไม่รู้ว่าจะโดนปรับ nerf หรือเปล่านะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยนอกจากมันจะข้ามป่วนๆแล้วนะครับมันดูค่ายากมากทั้งที่ตอนนี้เนี่ย Ranger เราจะเห็นได้ว่าพอมันแพ้ทางปุ๊บนะครับแพ้ทางธาตุเงี้ยแล้วก็การยิง damage ทั่วๆไปเนี่ยมันเข้าค่อนข้างจะง่ายนะครับแล้วก็ตีเข้าแป๊บเดียวก็จะตายนะครับมีน้องๆบอกว่าพี่ถ้าเกิดมันทำให้ตีเข้าง่ายแบบนี้เกียร์ก็ไม่สำคัญแล้วสิสำคัญนะครับไม่ได้เกี่ยวกับเกียร์นะเป็นที่ระบบตัวเกมนะครับที่เขาปรับ damage เนี่ยให้มันมีการยิงเข้าได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ Ranger ก็เลยดูจะตายง่ายแต่ว่าบางรอบนะครับเราก็จะเห็นว่า Ranger ไม่ได้ฆ่ากันง่ายๆนะบางตัวที่เป็นตัวถึกเป็นตัวที่มีค่าแฝงเยอะๆเนี่ยเอาเฮ้ยเราเอาไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงโอ้โห bug ขนาดนั้นเลยเนี่ยโอเคเรียบร้อยครับ คือเราก็จะเห็นอยู่ว่าบางรอบมันก็ไม่ได้ฆ่ากันง่ายๆนะ ตัวไหนที่เป็นตัวถึกเนี่ยเกียร์ดีๆนะครับก็ยังฆ่ายากอยู่ครับไม่ได้ฆ่ากันง่ายๆนะมีแค่บางรอบเท่านั้นแหละครับที่ฆ่ากันง่ายอาจจะเป็นเพราะว่า ยังไม่ทันได้รับ buff นะครับแพ้ทางธาตุนะครับโดนยิงแป๊บเดียวกระจุยกระจายเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องของ ตัวเกมนะครับเขาปรับระบบให้มันเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่า เนี่ยอย่างที่เห็นนะครับว่าเขามีการปรับ ในเรื่องของเอฟเฟกต์เนี่ยให้สูงยิ่งขึ้นนะมันก็ส่งผลกระทบอยู่เหมือนกันนะครับมือถือที่สเปคอาจจะไม่ดีของผมเนี่ยมันกลางๆอยู่ ID รองเล่นได้ไม่มีปัญหาแต่ว่า ID หลักเนี่ยเป็นนะครับคือ ID รองผมเคยไปทดสอบดูแบบว่าออกกันมาเยอะๆนะครับก็กระตุกแค่เล็กน้อยนะแต่ว่า ID หลักเนี่ยแทบจะค้างเลยโอเควันนี้มาทดสอบกันแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวมันจะกระตุกค้างไปมากกว่านี้นะครับก็บราวน์ซิลเวอร์เลออสนะครับก็ยังถือว่าพอจะใช้งานได้อยู่นะถ้าเกิดใครมีเนี่ยผมว่าลีกกลางๆลีกล่างเนี่ยเอามาช่วยทำ stun ได้ดีเลยนะครับแต่ว่า damage ไม่ไหวละ damage คือมันน้อยมากละค่าตีเวทเดิมมันน้อยนะครับถึงจะอัดเกียร์เข้าไปเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่น่าจะทำ damage รุนแรงได้แล้วแต่ว่าการทำ stun เนี่ยถือว่ายังติดได้ดีอยู่นะครับโอเค มาลุ้นกันว่าวันศุกร์นี้ Ranger จะเป็นตัวอะไรแล้วก็ข่าวหลุดจะมีมาก่อนไหมถ้ามีก็ ผมจะทำคลิปบอกให้ได้รับรู้กันแน่นอนนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ